สวัสดีค่ะ พี่น้อง เบิ่งกล้วย หนูนามาบ้านแล้วพี่น้องเด้อหนูนากลับมาบ้านแล้วสะออนไม่ป่วยพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งนี่ มาบ้านแล้วพี่น้อง สะออนไม่กล้วยบ่พี่น้อง หนูนากลับมาบ้านเอาอันกล้วยมานำพี่น้อง เห็นกล้วยเพิ่นงามเอามาตะไห้ พี่น้องเอ้ยสะออนนำบ่ เอามาแจกปั่นเฮากิน อันกล้วยหอมนั่นสามเคียเด้อพี่น้องกล้วยหอมสามเคียกล้วยน้ำว้าเคียหนึ่งเด้อพี่น้องเลยเบิ่งเลยเบิ่งสะออนหน่วยกล้วยนำบ่พี่น้อง เบิ่งหน่วยกล้วย จ้ากลับมาจากโคราชแล้วเด้อพี่น้อง ขอบคุณเด้อค่ะมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งขอบคุณเจ้าของกล้วยเพิ่นให้มา แต่ละเคียพี่น้องเบิ่งกล้วยแต่ละเคียแต่ละหวี เอากล้วยมาฝากพี่ฝากน้องบ้านเฮาอยู่ปะไทย เนี่ยอื่นหนูนาก็บ่มาได้พี่น้องมะพร้าวก็บ่มาได้พี่น้องเอาแต่กล้วยอย่างเดียวจ้าเอาแต่กล้วยอย่างเดียวเลยเพราะว่ารถเต็ม จ้ารถเก๋งเนาะจ้ามาบ้าน เบิ่งได้กล้วยมาบ้านพี่น้องสวัสดีนำบ่พี่น้องเบิ่งหน่วยกล้วยเบิ่งหน่วยกล้วย กล้วยหอมทองเอามาสามเคียได้จ้าทุกคนเอามาสามเคีย อันกล้วยน้ำว้าเอามาเคียหนึ่งจ้าเอามาเคียหนึ่ง เอามาฝากพี่น้องบ้านเฮาพี่น้องเฮาบ่มี จ้าบ่มีคือบ้านเพิ่น พี่น้องเอ้ยก็จะแม่นมีแต่งามๆแต่ละหวีแต่ละเคียไปสะออน หอบมาบ้านเฮาพี่น้องสะออนไว้กล้วยน้ำหนูนาบ่เอามาแจกพี่น้องบ้านเฮากิน บ่ได้ขายเด้อพี่น้องบ่ได้ขายเอามาให้พี่น้องเบิ่งนำแล้วก็เอาไปแจกพี่น้องบ้านข้างเคียงกันจ้าทุกคน สะออนหลาย ไปอยู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะไปอยู่โคราชหลายมื้อกลับมาบ้านก็มีแนวมาฝากพี่น้องก็ได้กล้วยนี่ล่ะจ้าทุกคนมาฝากพี่ฝากน้องบ้านเฮา เพราะบ้านเฮาก็อึดเนาะบ่มีป่ากล้วยคือบ้านเพิ่น อันอยู่โคราชบ่มีนะจ้าป่ากล้วยอยู่ปากซองนะจ้าอันนี้กล้วยปากซองนี่จ้าทุกคนสะออนหน่วยกล้วยว่าพี่น้อง กล้วยมาจากปากซองเด้อค่ะ เบิ่งหน่วยกล้วยพี่น้องเอ้ยเบิ่งหน่วยกล้วย หนูนาไปเห็นเนาะพี่น้องเพิ่นก็ถามมาเอากล้วยเมียบ้านบ่เอาแล้ว เพิ่นก็ตัดขึ้นให้มาสี่เคียพี่น้องเอ้ย อันเอาหลายก็ได้อยู่ดอกแต่เอาบ่ได้ รถเต็มจ้ะทุกคนรถเต็ม จ้ะ สะออนหลายมาฮอดก็มาตัดออกจากเคียพี่น้องตอนเป็นเคียอยู่ก็ แบกเอาพี่น้องมีตั้งแต่เคียใหญ่ๆจ้ะมาแบกลงรถมาก็มาตัดออกเป็นหวีเป็นหวี ก็สิไปแจกจ่ายพี่น้องกินในบัดเทศเนี่ยพี่น้องเอานี่เนี่ยกราเนี่ยมาฝากพี่ฝากน้อง กลับมาทางไกลเนาะไปอยู่พุ่นโดนหลายมื้อ ก็ได้ กล้วยนี่แหละจ้ะมาฝากพี่ฝากน้องบ้านเฮา ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามารับชมนำจ้าเบิ่งกล้วยงามๆออกจากไร่ใหม่ๆเด้อพี่น้องเพิ่งจะปาดหวีออกเสร็จแล้วนี้เด้อจ้าทุกคนจ้ะมาแต่เมื่อคืนนี้จ้ะมาฮอดเมื่อคืนนี้บ่ได้บ่ได้เอาออกจากหวีเพิ่งจะมาออกจากหวีเมื่อกี้นี่ค่ะสะออนบ่ค่ะขอบคุณเด้อค่ะที่มารับชมนำจ้ะกล้วยหวีใหญ่ๆจากไร่พี่น้องเอ้ยกล้วยหวีใหญ่จากไร่ สะออนบ่พี่น้อง จ้า กล้วยหวีใหญ่ ขอบคุณเด้อค่ะมารับชมนำคลิปหน้าพ้อกันใหม่ จ้ะคลิปนี้ได้กล้วยใหญ่มาฝากพี่ฝากน้องขอบพระคุณหลายๆค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะ คลิปนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ